สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะก็กลับมาพบกับคุณครูหวานเหมือนเดิมนะคะอ่าเด็กๆคะคุณครูหวานถืออะไรอยู่คะ อ่ากระดาษใช่ไหมคะเป็นกระดาษเหลือใช้นะคะเด็กๆคะวันนี้ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูหวานเนี่ยจะนำกระดาษเหลือใช้เนี่ยมาทำอะไร ไม่รู้ใช่ไหมคะวันนี้ค่ะคุณครูหวานจะนำกระดาษเหลือใช้นะคะมาทำเป็นกระดาษสานะคะเด็กๆคะก่อนอื่นเลยนะคะเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันก่อนนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆคะไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการทำนะคะนี่เลยค่ะเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ สีผสมอาหารค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ชามใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เศษกระดาษเหลือใช้นะคะแล้วก็สุดท้ายเป็นตะกร้านะคะเด็กๆคะ เด็กๆคะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเราจะนำเศษกระดาษเหลือใช้นะคะมาฉีกแบบนี้เลยค่ะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ลงในชามใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆฉีกไปเลยนะคะ ฉีกแบบนี้เลย กระดาษเหลือใช้ที่บ้านนะคะของเด็กๆเด็กๆก็สามารถนำมาทำได้นะคะ หรือจะเป็นเศษกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะเด็กๆค่ะ หัวจะฉีกแบบนี้เลย เด็กๆคะเมื่อฉีกเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่น้ำกันเลยนะคะ เด็กๆคะเมื่อฉีกเสร็จแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยเห็นไหมคะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำกันเลยนะคะเด็กๆคะขั้นตอนต่อไปนะคะนี่เลยค่ะ เทน้ำใส่ลงไปนะคะเด็กๆคะ อ่าไม่ต้องเยอะมากนะคะ พอดีพอดีพอแล้วค่ะ จากนั้นนะคะใช้มือของตนเองนะคะขยำกระดาษเบาๆนะคะ แบบนี้เลย เลยนะคะแล้วก็ค่อยๆฉีกแบบนี้เลยนะคะ ให้มันเป็น ละเอียดละเอียดนิดนึงนะคะเด็กๆค่ะ ขยำขยำเลยค่ะ ค่อยๆขยำนะคะเด็กๆค่ะ ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กๆด้วยนะคะแบบนี้นะ เอาละค่ะเด็กๆคะ เมื่อขยำเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่กระดาษของคุณครูหวานเนี่ยยังไม่ละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นกันนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูหวานจะนำเศษกระดาษแบบนี้นะคะ ที่เราขยำเสร็จเมื่อกี้นะคะ จะนำไปใส่ในเครื่องปั่นเลยนะคะ เด็กๆคะ อ่า มาเลย เอาช้อนตักใส่เลยนะคะ แบบนี้เลย อ่า ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปปั่นพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมาเทใส่ในชามใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อ่า แบบนี้เลย เทใส่เลยนะคะ กระดาษที่ได้นะคะ ก็จะละเอียดนะคะ เด็กๆคะ เพราะว่าเราใช้เครื่องปั่นนะคะ ถ้าเกิดที่บ้านของเด็กๆไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็ใช้มือของเด็กๆนะคะ ขยำก็ได้นะคะ เด็กๆคะ อ่า เด็กๆคะ นี่เลยค่ะ กระดาษที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ละเอียดเลย แล้วก็ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปใส่สีผสมอาหารกันนะคะ เด็กๆคะ ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะ ครูหวานก็นี่เลยค่ะ นำเศษกระดาษที่ปั่นเสร็จแล้วนะคะ นำมาใส่ภาชนะสองใบแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำนี่เลยค่ะ สีผสมอาหารนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เด็กๆคะ อ่า หวานเทใส่แล้วนะ อันนี้สีอะไรนะ ดูสิ อ่า เอาช้อนนะคะ คนเลยค่ะ สีอะไรคะเด็กๆคะ สีแดงใช่ไหมคะ อ่า กระดาษของเราก็เปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วนะคะ เลย ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ควรจะใส่สีอะไรคะ สีน้ำเงินนะคะ ใส่ไปเลยค่ะเด็กๆคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่นิดเดียวพอ อ่า ใช้ช้อนเดิมเนี่ยนะคะเด็กๆ อ่า ค่อยๆคนลงไปเลยค่ะ ให้สีนะคะซึมลงไปในกระดาษแบบนี้เลยนะคะ ให้เข้ากันเลยนะคะ ตรงด้านล่างนะคะเด็กๆ อ่า เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ สีสองสีแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ตะกร้านะคะเด็กๆคะไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะคุณครูหวานเปลี่ยนสถานที่นะคะนำมาเทใส่ในตะกร้าด้านนอกนะคะเด็กๆคะนี่เลยค่ะต่อไปนะคะ นี่เราก็จะนำช้อนตักนะคะ กระดาษสีลงไปใส่ตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ อ่า ค่อยๆใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ให้กระดาษนะคะเท่ากันนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ จะใส่สีแดงลงไปค่ะ นี่เลยนะคะ ใส่ทับกันลงไปแบบนี้เลยนะคะ กระดาษของเราก็จะได้มีสีสันนะคะเด็กๆ นี่เลยนะคะ นิดนึง ค่อยๆเกลี่ยเท่าๆกันเลยนะคะ นี่เลย อ่า เมื่อเราเกลี่ยเท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ คุณครูหวานมีอะไรคะ ดอกไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ฉีก นี่เลยค่ะ กลีบดอกไม้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเด็กๆค่ะ กระดาษของเราจะได้สวยงามนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ใส่อันนี้ลงไปด้วยค่ะ ดูสิ ใส่ตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ จะใส่ตรงไหนนะคะ นี่เลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเด็กๆคะเดี๋ยวเรานำแล้วเราจะนำนะคะไปตากแดดกันเลยนะคะเด็กๆคะไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะเมื่อกี้เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำมาตากแดดแบบนี้เลยนะคะเด็กๆคะตากแดดนะคะรอเวลาให้มันแห้งนะคะเด็กๆคะ เด็กๆคะนี่เลยค่ะอันนี้ก็เป็นกระดาษสานะคะที่ครูหวานทำก่อนหน้านี้แล้วนะคะเด็กๆคะอันที่เมื่อกี้เนี่ยเมื่อแห้งแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเด็กๆคะอันนี้ก็คือกระดาษสานะคะเด็กๆสามารถนำไปประดิษฐ์นะคะกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะที่บ้านเลยนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆก็สามารถนะคะนำไปห่อกล่องกระดาษหรือว่ากล่องของขวัญได้แบบนี้เลยนะคะเด็กๆคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมของครูหวานก็จบลงแล้วนะคะแล้วติดตามดูนะคะว่าคุณครูหวานเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรนะคะนำมาให้เด็กๆได้ทำกันอีกนะคะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ